กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะมื้อนี้มาต่อไผอีกแล้ว มาแกงหน่อไม้กินสุ่มอีเนาะมื้อนี้เนาะ คัดสิมาต่อไผไว้ทางหม้อน้ำเนาะ ไว้ต้มหน่อไม้ มื้อนี้ สิแกงหน่อไม้สุ่มเนาะกับเจ๊ตุ๊กเจ๊อ้อยเนาะถ้าเจ๊อ้อยเอาหน่อไม้มา หน่อไม้เล็งนองเนาะ แล้วก็สิมาแกงกินสุ่มกันอยู่นี่ ว่าคัดก็สิมาปอดหน่อไม้ แม่สคัดเป็นผู้จักหน่อไม้ เป็นหน่อไม้เล็งนอง เอาอยู่ก็ค้างหือ มื้อนี้แกงหน่อไม้ซุ้มคือเก้าเนาะแกงหน่อไม้กินเพลง กับเจ๊อ้อยเนาะ ตุ๊กก็มาบ่แม่
ตุก
เจ๊ตุ๊กนำเนาะ พี่น้องหาแบบนี้
ตุก ไปเอา ตุกไปเอามาแหน่มากินอยู่โซนบ่
มาเตรียมเครื่องสแกงหน่อไม้ มีมาโบกซื้อมาจากตลาดเนาะ มาโบกแล้วก็มีเห็ด แล้วก็มีมาผัก หรือว่ามาอึเนาะ แล้วก็ผักขะแยง หอมๆ สาขาดกระเตรียมผักเสื้ออันแกงหน่อไม้แล้วเนาะมีแต่ถ่าอันหน่อไม้จืดแล้วก็เจ้าสิมาแกงเนาะ ต้มหน่อไม้ปะไว้อยู่เนาะ
ปรุงเสียเข่านะ
เมนูแกงหน่อไม้มื้อนี้ก็กินกับอันข้าวเจ้านำเนาะ หุงข้าว สองถ้วยเนาะ นี่ เดี๋ยวสักพักก็สิเอาไปล้าง เอามาหุง เจ๊อ้อยปอกมาหุงนี่เนาะโฮกับสีตำกับหม้อเลย <laughs> ต้มหน่อไม้ปะไว้เนาะถ้าหน่อไม้จืดแล้วจักสิมาแกง
ล้างปืนหุ่นยืนโหลดได้
บรรยากาศมื้อนี้ห่มๆ
ที่ของไทย ที่ของไทย
มีแดดเนาะ เพื่อหน่อไม้จืดเพื่อสิได้แกงหน่อไม้เนาะ เตรียมมันมะฮุ่งไว้มื้อนี้ก็ตำมะฮุ่งนำคือเก่าเนาะ ตำมะฮุ่งแกงหน่อไม้กินเทง กินซุมแซวกันหลายคนเนาะ ผักมะฮุ่งไว้เตรียมมะฮุ่งไว้พุ่นละแกงหน่อไม้สุกพุ่นละจั่งสิได้มา ตำมะฮุ่งเนาะ โทรศัพท์ไผดังเอามาให้เอื้อยแหน่ โทรศัพท์เอื้อยบ่หรือของป้าซอน
เปะ
นี่เนาะสคัดกะสิเอาปากกาตำนะ เต็มจานเลย
เท่ๆก่อนเชิญนะ
เจ๊ตุกเพิ่นได้อันมาแหน่พร้อมเอามาสู่กินเนาะ มาแหน่มาแต่โซน
เต่านะ
นี่
น่าจะอะไร เอาเนี่ยต้องประเดะมาให้ป้าเลยน้ำปลาชิต้องยานางนี่สมอนี่
ห้าปลาเสียงมาแลกไหม
ตื่นทานมาต้มหน่อไม้
พี่เฮ็ด
หลายแกง ต้มเดียวนะบุแกง
นี่ก็เซอร์อันนำยานางเลยเนาะถาหม้อพดแล้วก็จังสีมากองปลาแดกมาแกงกันเลย
มีบุรุกเกลือ มันมีซุกได้ เอาไว้ เอาแน่มันก็บริพูมันมีเขาก็เอาอันนี้เถอะ
มีอันนี้นำเนาะ
ยังไม่
แมงแคง
เถอะป้านะ
แมงแคงน้อยเนาะ
ยกไป
สีเอาไปโขกินกับตำมะฮุง
มันชุกแซ่บๆนะ มันไม่ชุก
วางแม่ดิ
ก็โยนกินเลย
อึบอึบตากล่องป้าโทอยู่บางมีหน่วยบางใหญ่ มันยังบ่สุกไว้ก่อนให้มันสุกอีก2 มื้อ
ลงนี้ ติ๊บเขานะ
วันกิน
เอาเลยหลักกระสาน
นี่สกัดได้แมงแคงมา
เก็บเจ้าเอ้ย
เอาดำเอาออกมา
แมงแคงเฮ มึงตะกองสักกัน
เก็บอะไรไอ้ที่ได้
กำลังว่าสิโค โอ้ย
หมดเลย
นี่แก ซิโคแมงแคง
นี่สวยจัง
เอาอันเดียว
โคแมงแคง เทไปแล้วครึ่งหนึ่ง
จัง
แมงแคงหน่อย สคัดซิเซอร์แตนขนอเนาะหรือว่ารสดีเนาะมันจังนัวๆพอดี มีเดเซอร์เกินมีเดเซอร์เลยนะ
ได้
กูแหละนี่นะ
เอาคือข้างล่าง
แมงแคงหน่อยนี่หอมๆเนาะ บางคนก็เอิ้นว่าแมงแคงจิกเนาะ
ซีมให้เบิ่งหน่อย มันไหม้มันชุกเลยนะ เอาเป็นหนึ่ง
แสบหอมแมงแคง พอเลยเนาะ เลย อู้หอมๆ เริ่มมา เทใส่จานเลย
เอาลูกอีกแล้ว ลูกไม่เท่านะ
แป้งจะได้แตกบัดแป้ง
นี่สิเป็นตัวแมงแคงเนาะแมงแคงน้อย
โอ้ยเป็นผู้ชายมันก็เป็นกระเทยเดี๋ยวไปแต่
หอมๆเนาะ
จะเป็นไม่ยิ่ง
แดง ใช่
ทางนี้แม่สคัดกะกำลังสิแกงหน่อไม้เนาะ
ทางเบิ่งได้สีเหลืองใช่ไหม
กำลังต้มยานาง เสือกระบือ
ใช่ทางเพิ่งมึง ทางเด้สีเหลือง
มื้อนี้ก็แกงเสืออันนี้ก็ได้อ่องปูนำเนาะ
มอง
ยานางเคี้ยวเคี้ยวนำยานาง
กูเห็นแต่มังมิ่งสีเหลือง กูเห็นแต่ใบไม้สีเหลือง
ก็คนให้เขาเบอร์เปื่อยก่อน
นี่นะเฮีย กันนะ กันขี่
เอาเลยอีอันนี้
เขาดูแบบ
อึ้งตัวอึ้ง
เอา
มีปลาแดอึ้งนำเนาะ แปลกบ่ บางคนก็ ไม่เคยกินเนาะปลาแดอึ้งสแกงหน่อไม้
ตาย
แกงหน่อไม้มันเซอร์ได้หลายอย่างเนาะ
ตาย
เซอร์นั่นเซอร์นี้ได้เบิดเนาะ เป็นโตอึ้งหรือว่าปลาแดอึ้ง
นี่มันเข็มมันเข็มเถอะ
เป็นตัวอ่าง
แกงหน่อไม้มื้อนี้คือสีตวงคือสีนัวปลาแดเนาะ เซอร์ลายปลาแดขนาดเลยอันนี้ปลาแดปลาอีกแหละ
ทำไมเลยแม่
ปลาถังกระปูถัง
ทางปลาแดกกระปูทางปลาแดอันอึ่ง
อึ้ง
ต้องหัวใจอยู่ใน
นี่เนาะผักเตรียมไว้มีผักมาแงะนำ
เชื่อมัน
แบบ
ไปได้
ต่อเริ่ม
คือเจ้าหันแหละด่าเป็นแหละเขาสิไปยิบปาก หูบ่ว่ะ
คือกัน เอียนตีหมูอะไร
เจ้าดื้อ
บ้าคอยไปดื้อ
นี่ให้ลาบให้ดื้อให้ดื้อ
คอยไปดื้อ
เจ้าละดื้อเขาจะตี บ่ดื้อเนี่ยนะ
บ้าบักบอย บักบอยฮะตีก้อย
โถกัดมันชุนแล้ว
บ้าบ้าจับไปจ้าจ้าก้อย
ตอนนี้จะใส่
ขะเบือ
ข้าวเบื่อ
อ่า
อะไรตัวบ้า
บ่จักอี
เออเฮาบ่จักอะไรกี่เดียวจนงง
ต้องทำไปทักซิว ซิวถอดใจเซอร์นะ
เขาอยากกินเอาผักใส่กัน
ตอนนี้ก็สิใส่เห็ดเค็มลงไปก่อน
ฮัลโหลใส่เห็ดเค็มนี่ อยู่ใช่ไหมเท่า
เห็ดเค็ม
มานะแม่แกงมาใหม่แล้วนะได้ อืม มื้อนี้โทรมากินแกงหน่อไม้มื้ออื่นโทรวันเช้าเลยโทรไปเสียเนี่ยให้
รอเห็ดเค็มขัวเลยนี่ ตอนนี้ก็สิใส่หมักผักหมักลึ
มักอึ
ไปสิเลยวันเสาร์
ลงไปเนาะ
ฮะ ไปเลย จังเลย เห็นปะ เข็มสี
ใส่หมักบวบลงไปนำ
จังได้หูขาดแต่เด็ก
จะบ้า จะบ้า
ไปเสียเนี่ย
เข้ม จะบ้าเข้มจะบ้า จะบ้าฮะ
อย่าไปบ้าน
ไป
เราไม่นำไรอยู่อันนำอันนั้นอัน
ไปหัว ใส่เกลือ
มื้ออื่นได้ซื้อสิไปฮะ หืม มื้ออื่น บาง เสาร์อาทิตย์
เจ้าไปดูนี่ไปใช่ปะ
ตอนนี้ก็สิใส่หมักเป็ดลงไป
ใครยากขกัด เยอะ
นี่
พกกระหึ่นปื้อเดี๋ยวแม่นความชี้แหล่ยิ่งยอง
ตาย
ขอโทษขอโทษโต๊ะนะไปตาม
ไม่ตาย
คลิปมื้อนี้ก็สิมีเซ้งแบบว่าสมาเล็กลายเนาะมื้อนี้
ตาย สบายกลาไปยัง
3 คน4คน
สี่คนแม่นสี่แม่นสาม อันนี้ตากล้องได้
แม่สาวคัดเพิ่นกำลังแกงหน่อไม้อยู่เนาะ
เหลือปากเป็นอยู่ตารางเหรอ
สำหรับแกงหน่อไม้
หาหนึ่ง ให้มันคลายเครื่องนะ
อ้าว
ในนั้นก็ได้นะ
ไอ้จะสบลอเลย
ถ้ามันขายเครื่องนะหันน่ะหาขายอันก็ขายเขามีอยู่ช่วยเขาก็ตัดมาว่างอยู่หัน
แต่แซ่บ
เดี๋ยว
เขาพูด
ปะ เกี่ยวค่ะมันสิคายบอ
เบิ่งเลยก็น้ำลายไหล
เขาเปลี่ยนนายไหม
ไม่ไป
เออไปไปไปมื้ออื่นมื้อแรกฉันออกอีกมาหาไปนะเอื้อย
ไม่รถไฟมา
เพิ่นผัดพ้องครอบครัว
แกงหน่อไม้ก็สุกเลยเนาะสักพักสิมาตำมะฮุ่ง
บัดพวกอีตามอนผัด
ตำบุโค้งบ้าให้จังหน่อยนี่คัดลายพอจะคัด
มีแต่มาผู้เดียวใส่สูทลาว บ่ ข่อยบ่อยากไป
พวกเขาโชด
อืม
ได้
บัดนี้ผู้ดีอีอ่อนโทษโอ้ยกูไปกินแกงมาใหม่
ได้ ได้
ไปโลด
ไม่เป็น
อีอันนั้นก็ไปน้ำบ่ อีอันนั้นก็ไปน้ำบ่
อีนาง
อย่าย่างอย่าย่างโยมนะ
มันสิอยู่นำค่อย
บ่อยู่
ไป
มันบ่ได้อยู่
ไปนะ
มันบ่ได้อยู่นำไพ่นะนอกจากแม่เฒ่ามันกับแม่มันแม่เฒ่าคนเขาเฒ่า
ไปนะ มีออยล์
จักมือจังมาบ่ฮู้
ล็อกล็อกล็อก
พอปะอยู่หันแหละจักถิดช่อง
จักได้ใดมันก็
อยากนี่
ทิศ
คือว่า
ล็อก
ทำเบิ่งน่ะ
จงเถอะใคร
ต้องเพิ่มป้าไม่ต้องมีนี่เด้เบบาบุญนานี่
ไม่เท่าเบิ้งเพิ่นบ่เบิ่งตัวเองบ่ บ่อันบ่ถอตัวเองเบิ่ง
ให้ไปส่ง
ไปแล้ว
ไปเช้าเห็นบักแม่เอามาอยู่
เอาแม่มาช่องเลยบ่
เฮ้ยอารสปาด
ฮะ เข้า ฮะ
สปัดอีก ต่อ
กินแล้วมันสิลงกินหมี่บ่ เดี๋ยวไปถือนะบ่
สปัดอีกต่อแบตยัง
ไป
กินแล้ว
เรือ47นี่มึงเบิ่งดีๆนะ
ส่งเหืออยากมันก่อน
แม่นแบตไงมัน บ่แม่น ยังซักนี่แบต
ตองปลาแดกลงไป
ไปแล้วแม่ไปสดเก้งทอนนะไอผีลุกไหม
แดกขี้
สุดหอนหอนมันเย็นเออ
โอ้ยเย็นกินที่แซ่บเย็น
เมื่อน้ำพาเบิดปาก
จานอยู่ตู้
ข้าวไปซื้อ
บะมี่ มันข้ามมาแกงทำไม
ไป
อีหมอ
ถ้าเอาอยู่ตารางแล้วจะนำคนโยนมาก็ให้
แล่นนะฮะเนาะมึงอยากมาถ่ายเอาคลิปเนี่ย
ฮะ
เสิร์ฟปลาแดกตอนลงไปเนาะตำบักหุ่ง
จักเลย
ปลาแดกเบิด
มาแล้ว
ปลาแดกลงไป
บักหลายๆคนนะ ปลาแดงอีกแล้ว มีแต่คน
เสียงอันนี้หน่อยว่าเอา
โยมนะ
ได้ยินไหม เอาค่ะมาในครกบัด
เปิดจอง
เออ
ใครได้อยู่หานมอม
ไปในยูห้า
มอม
ไปยูห้า
แม่
กู
ไม่เท่าไม่เท่าอยู่เหือน
มอม บ่เห็นไปอันตำรวจ
ใส่เส้นมะฮุงลงไปเลยเนาะ
เดินแมนเดินงานตำรวจเลย
อืม
ดำนาเออดำนาดำนาละคงเยอะ
ไปกินข้าวแล้วไปคนไปแกงหน่อไม้อันนี้ก็
เออนะ
เอานี่มอม
มือได้ฉัน
แม่มาคะบ่
บ่บ่ นะ ป้าเธออยู่เธอเป็นคนจะกินหลุด
เอามาใส่ผม
เออจะมาคะบ่กินก็บ่ได้
บ่ป้าไม่ได้ใช้ผ้า เด้อ
แม่มาขึ้นหันเด้อ
มาซิมตำมะฮุง
ตะกล้องชิมไหม
มันเขาไปบ่ได้แม่อ้อย รถสปอร์ตเขาไปบ่ได้
เป็นเลย
แซ่บ
เด้อ
เสร็จสิ้นเมนูตำมะฮุงเนาะ
เอายังจานหนึ่ง
เอาข้าวจานหนึ่ง มาข้าวจานหนึ่ง อีอัน
เสื้อตอนประเด็นเนาะ
แล้วก็
ตัวเลย
จะควมเลย
ใช่กับข้าวสาร
ลายแนวเนาะเหมือนแนวกิน
เป็ดหาได้บ่
ใช่ใช่
ใต้เบอร์ค่อยไปจับไป
ไม่ใช่
เบอร์เฮินเจ้าเจ้าแวะส่งให้พอเจ้าค่อยกับสิไปส่งประบอน เจ้ากำลังพอยู่หั่น
ประวันประวันนอกคุณ เขาจะส่งหมดคนเมื่อ
เฮ้ยเราก็ทากินเลยเนาะปันนี้หมาหัวแหงเพื่อน
เสร็จสิ้นแล้วเมนูตำมะฮุง
ประวัน
เดี๋ยวนี้
ไปลิงเด้อ
สวยนะ
แล้ว
เด้อ
เอาข้าวมาขู่มือ
ป้าบ่แม่ป้าแม่
เอาเดี๋ยวเอาน้ำมัน
มีเมนูตำมะฮุงแล้วก็
หรือว่าหิวเขาเนี่ยบ่เนาะ
ป่นนั่นแมงแคง
เพราะยังบ่มา
แกงหน่อไม้
ชมปะเฮินนั่น
นี่ มาเด้อมากินข้าวเทงน้ำเดียว เอาตากล้องกินซิม
อันหนึ่ง
อ้อยอ้อยผูกไปอยู่พู
ไปบ่วงก่อน ตอนนี้
ผูกเขาลดละ
แบบบ่ต้องเป่า
อ่ะว้าว
เห็นบ่อันบ่ไลกินหั่น
เอาตัวใดดีวะ
ตัวได้ก็เอา
กินข้าวอื่นนั่น
แซ่บๆเลยพี่น้อง
เป่าก่อน
อย่าเป่าล่ะผูกเขาลด
เอาขอดเลย
ห่อน
บ่ใหม่เขาซื้อมือนะฮะเก่าแห้งเลย
แซ่บบ่
ดีกระแต
ปลาซองไอ้น้องกินนั่นตำมะฮุง ตำมะฮุงเสื้อข้าวเจ้าเลย แซ่บ
นี่
ๆปลาโท งับ
หมดบ่
โอ้
หมดหมดหมด
อันนี้ก็ซูมแซวกินแกง นอมื้อนี้เนาะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวเทงนำกันเนาะ
เออเจ้ายังบ่ทันสั่นคอ
เมนูตำมะฮุงแกงหน่อไม้คือเก่า กินข้าวเทงซุ่มแซว
มีเพชรอะไรแกงหน่อไม้ แกงเพชรแล้ว ก็ฮุบอ้ออีแล้วมาเผ็ด ป่าว่ะเผ็ดผดบ่ ฮุบอ้อ
กัดเอาตัวเป็นโดย แกงหน่อไม้เนาะนี่ นี่
เป็นไงรสชาติ
แซ่บ
อร่อย
หอมปลาแดก เดือออยตอนปลาแดกเพอร์ซีจีน ซีนปลานิล เน้นๆ
แต่ก็อ๋ออันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยค่ะเออ
เดี๋ยวเสาขัดกับสิคอโตกินข้าวก่อนเนาะ สิเฮอตะกองกินข้าวก่อน คลิปนี้ก็คือเก้าเนาะ ขอปิดกล่องไว้สำนี้ก่อน ให้พอกัน EP หน้าเด้อ